สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ จากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณหกโมงแลงเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นศิวราชวรินธิดานะครับพบกับทางด้านเพชรบุญส่ง ดาบรันสารคามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ นะครับนี่คือคู่มวยคู่แรก คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับมื้อนี้ต้อมนักปอนด์หนึ่งให้ครับคู่ชก ยอดขุนพลเกียรติจำรูนครับหนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามครับเพชรวังหินลูกพระยาไกรภักดี พบกับทางด้านเพชรน้ำยืนสจารุวรรณครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ และคู่เอกรายการมื้อนี้ก็จะเป็นเสาโทอชริยะนะครับมื้อนี้พบกับ ปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยมื้อนี้ ต่อไปมาเบิ่งราคาเรทนะครับคู่แรกนั่นศิวราชเป็นต่ออยู่ที่สามสองนะครับ ศิวราชเป็นต่อสามสอง คู่ที่สองครับเพชรสีแดงเป็นต่ออยู่ที่ห้าสาม เพชรสีแดงเป็นต่อห้าสามเพชรวังหินกับเพชรน้ำยืน เพชรวังหินเป็นต่อห้าสี่ เสาโทกับปืนใหญ่นะครับเสาโทเป็นต่อห้าสี่คือกัน นี่คือคู่มวยมือนี้นะครับ ต่อไปมาเบิ่งมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นศิวราชวรินธิดาตัวน้อยครับตัวน้อย ส่วนทางด้านเพชรบุญทรงสูงเงา เข้าในเหนียวอาวุธรุนแรงทุกลูกนะครับแต่ว่ามื้อนี้ศิวราช ถึงสิตัวน้อยแต่ว่าแกร่งกว่าหนักแรงกว่าประเภท จิ๋วแต่แจ๋วรุ่นได้ถึงนับน็อกคู่นี้เป็นที่เด็ดนะเปิดหัวมา ผมมองว่าศิวราชรุ่นได้ถึงนับน็อกมีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกาศร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอาแค่เก้าสิบเก้า เป็นที่เด็ดในรายการครับศิวราชวรินธิดา คู่ที่สองครับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ประเภทนอกได้ในดีเข้าในแข็งแกร่ง ส่วนยอดขุนพลวันนี้น้ำหนักปอนด์หนึ่งตัวนี้ก็เขาเข้าในดีแข็งแกร่งได้เปรียบรูปร่างแต่ว่ากระดูกเป็นรอง คู่นี้เพชรสีแดง กระดูกดีกว่าแข็งแกร่งกว่าหนักแรงกว่า มือนี้เป็นที่เด็ดตัวที่สอง เล่นสเต็ปได้ครับมือนี้ ตัวที่สามครับเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีกับเพชรน้ำยืนสจารุวรรณ เพชรวังหินนี่โอ้ประเภทเก๋าเกมหนักแรงหนักแรงทุกลูกครับส่วนเพชรน้ำยืน ซ้อมยุทธสจารุวรรณเตะขาต่อยหมัดรุนแรงทุกลูกเก๋าเกมคือกัน คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมยังชอบไปที่ความหนักแรงความแข็งแกร่งของเพชรวังหิน แต่อย่าลืมนะครับคู่นี้ใกล้เคียงกันอีหลี เล่นแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนถ้ามีโอกาสอย่าแชร์นะครับอันตราย มีโอกาสทำน็อกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่เอกรายการวันนี้นะครับเสาโทอัจฉริยะประเภทสู้จริงรายมากหนักแรงกระดูกดีกว่าเยอะ เจอกับปืนใหญ่พอระบุญตัวนี้เตะต่อยรุนแรงเตะขากันหนัก เตะลำตัวกันเน้นเน้น มัดหนักศอกคมฟอร์มสดแต่ว่ากระดูกเป็นรอง เสาโทมันนี่ถ้าสู้จริงร้ายมาก เขาแล้วยังบอกตัวบังทุนนะครับ สู้จริงร้ายมากแต่ว่าอันตราย มวยนำดอกมีสองคู่ครับคู่ศิวราชบดินทิดากับเพชรบุญทรง อีกคู่หนึ่งคือเพชรวังหินกับเพชรน้ำเย็นมีโอกาสนำนอกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าตู้เหรียญได้นะครับแพ้นับนอก มวยรักมวยชอบคู่แรกนั้นชอบไปที่ ศิวราชบดินทิดาหน้าติดตาม คู่ที่สองชอบไปที่สีแดงเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์หนักแรงเกาเกมหน้าติดตามครับต่อปอนหนึ่งปัญหามีปัญหา คู่ที่สามชอบไปที่ความมั่นคงของเพชรวังหิน เขาแล้วยังบอกตัวบังทุนนะครับอันตรายและครับพิจารณาการโดยเสาโทออัจฉริยะนะครับประเภทสู้จริงร้ายมากเขาแล้วยังบอกตัวบังทุนนะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ